สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ เป็นไงบ้างคะวันนี้ รวยไหม รวยไหมคะ ผลสลากรางวัลออกไปแล้วนะคะเมื่อกี้ อย่าเพิ่งช็อก อย่าเพิ่งช็อก เป็นยังไงคะ เอฟ ซี เพราะว่า เอส เอ็น เคยบอก เอฟ ซี แล้วใช่ไหมคะว่า ไม่เลขหม้อแปลง ก็เลขสายไฟ ไม่เลขสายไฟ ก็เลขเสาไฟฟ้า ไม่เลขเสาไฟฟ้า ก็เป็นรถใบบุญ นะคะ ก็มีหลายเลขเลยนะที่บอก ออกเลข สายไฟ ความยาว สองร้อยสี่สิบ สุดยอดเลยนะทุกคน เห็นไหม ถึงบอกแล้วว่า เขาเรียกว่าเวลาเราเสี่ยงโชคนะ เราต้องเสี่ยงให้หมด ใช่ไหม เอฟ ซี เวลาเราเสี่ยงโชคเราต้องเสี่ยงให้หมดนะ เออ นะ แอดแอนนี่ซื้อทุกอย่าง โอ๊ย ไม่ ไม่กล้ากรี๊ด เดี๋ยวคนอื่นก็ตกใจ เราก็ อยู่ในร้านเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ อากาศร้อนมาก ไม่กล้ากรี๊ดแรง ไม่กล้ากรี๊ดแรง เนาะ เออ นะ มันออก มัน มันออกเลขสวยมากเลยนะ อืม มันแค่สลับ จาก เอ่อ หม้อแปลงมัน สองห้าศูนย์ ใช่ไหม มัน มัน มันออกเลขหม้อแปลงเลยนะคะ มันขึ้นไปอยู่ ห้าศูนย์ แล้วมันเอาเลขสายไฟมาใส่ตรงสี่ โอ้ย นะคะ ถ้าเราสลับ ถ้าเราสลับที่อยู่นะ ของตัวเลขได้เนี่ย โอ้โห เฮ้ย โอเคค่ะ แค่นี้เราก็ดีใจแล้วนะคะ แค่นี้เราก็ดีใจแล้วนะคะ จ้ะ อ่า ก็ เอาเป็นว่า หลักหมื่นแล้วกัน นะคะ หลักหมื่นเนาะ
เอาเป็นไงศูนย์สี่ถูกกันหรือเปล่า อ่าเลขเสาไฟศูนย์สี่เขาบอก เลขเสาไฟศูนย์สี่ถูกกันหรือเปล่าไปถ่ายกันบ้าบ้า
ปลา ปลามาแล้ว ถูกกันหรือเปล่า ถูกกันหรือเปล่า
เขาบอกว่าเลขเลขหม้อไฟเนี่ยสองศูนย์ห้าแต่เลขเสาไฟมันศูนย์สี่ ใช่ไหม
ป้าบอกว่าพี่แอนถูกแน่เลยอุ๊ย ไม่ถูกได้ไงก็บอก เอฟ ซี จน โอ้โห แม่นมากเลยอะแม่นมากจริงๆเลยเห็นไหม เพราะว่า ครั้งแรกเลยนะที่เขาเอาหม้อแปลงมาใส่ที่นาเนี่ย เขาเอาหม้อแปลงมาใส่ที่นารู้ไหม เอฟ ซี มันมีเลขสามศูนย์ตอนนั้นนะแอนแอนก็กลับมาจาก กลับมาจากอะไรนะ กลับมาจากมุกดาหารนะตอนนั้น เพราะว่าตอนนั้นเอ่อลุงไปที่มุกดาหารเนาะ แอดแอนก็บอกว่าเออเดี๋ยวกลับมาจากมุกดาหารเดี๋ยวจะมา มาดูเลขเสา หม้อแปลงแรกเลยนะที่มาติดตั้ง สามศูนย์ พอซื้อสามศูนย์ไปปุ๊บ มันออกจริงๆ มันออกจริงๆ เอฟ ซี นะมันออกจริงๆนะคะ เห็นไหมเวลาเขามาติดตั้งหม้อแปลงน่ะเห็นไหม วันนั้นข้ามโขงเนาะ มันก็ออกจริงๆ เออ นะ เออเอออันนี้เขาเรียกว่าได้ เออ ได้เงินไปซื้อต้นไม้ <laughs> ได้เงินไปซื้อต้นไม้แล้ว เดี๋ยวจะซื้อต้นไม้มาปลูกเนาะเออ หลักหมื่นก็โอเคแล้วนะคะเพราะว่าจะเอาไปซื้อต้นไม้ ป้าบอกว่าพี่แอนต้องถูกแน่เลยเพราะพี่แอนบอก เอฟ ซี หมดเลย ใครที่ถูกนะอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกแอดแอนด้วยนะเพราะแอดแอนทั้งไลฟ์สด ทั้งพูดในคลิปทั้งอะไรตลอดเวลาเลยที่ติดหม้อแปลงมานะเออนะ นะ เอฟ ซี เนาะใครที่ถูกอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปให้แอดแอนด้วยนะคะเนาะแอดแอนจะได้รู้ว่าเออ ยังมีคนที่เขาสนใจเราอยู่นะ <laughs> นะเออประมาณเนี้ยนะ เพราะว่าทั้งบอกในคลิปทั้งบอกในไลฟ์สดทั้งโอ้โหก่อนก่อนที่จะ ออกฉลากกินแบ่งฉลากรางวัลนี่ก็บอกนะ นะก็บอก เอฟ ซี อยู่นะคะ ว่าเออนี่มีทั้งเลขหม้อแปลงนะสอง สองห้าศูนย์เลขสายเลขสายไฟนะสองสี่ศูนย์แล้วก็เลขเสาไฟฟ้านะสองแปดสาม นะแล้วก็เลขข้างหม้อนะคะหนึ่งศูนย์ห้า ห้าหกหกหรือหกหกห้า เอส เอ็น ก็จะพูดสลับกันเนาะ แล้วก็จะมีเลขใบบุญเนาะ เอส เอ็น ฝันเห็นใบบุญ นะคะ ที่ไหนได้สามหนึ่งมันมาออกเลขกระบะ เลขกระบะรถลุงสามหนึ่งสองเจ็ดนะ แต่ว่า เอส เอ็น ไม่ได้นึกถึงเลขรถกระบะนะ เอส เอ็น เอาแต่อายุลุงช่าง เลขกระใบบุญ นะเออ แล้วก็มีอะไรอีกนะ แล้วเลขเลขคุณพ่อยมนาที่เราเราทำบุญอุทิศให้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 พ่อยมนานะสามีของคุณแม่เพชรสมรในวันนี้นะก็ซื้อเหมือนกันเอสเอ็นก็ซื้อเลขอายุของเพื่อนเหมือนกัน แล้วก็มีเลขอะไรอีกนะ เออ โอ้เยอะอยู่นะ <laughs> เยอะอยู่เยอะอยู่ แล้วก็มี เอฟ ซี บอกว่าฝันเห็นองค์ปู่ เออฝันว่าเห็นเห็นองค์ปู่กับเอสเอ็น นะคะเอสเอ็นก็เลยซื้ออายุตัวเองด้วยนะซื้อเอ่อ เอ่อความยาวขององค์ปู่ด้วยนะคะจ้ะแต่ว่ามันมันมัน มันไม่ไป <laughs> แต่ยังดีที่เขาเรียกว่าโชคช่วยนะที่ที่เรายังได้เลขสายไฟนะเออนะคะเลขสายไฟเนาะนะคะเป็น วันนั้นนะที่มีพนักงานเขามาติดตั้งสายไฟไงนะที่ เอส เอ็น เออสามารถย้อนดูคลิปได้นะคะเพราะว่า เอส เอ็น ทำเอ่อพนักงานไฟฟ้าว่าความยาวของเสาสายไฟเนี่ยอยู่ไปถึงบ้านย่าอาชิเนี่ยยาวเท่าไหร่ แกบอกว่าสองร้อยสี่สิบ <laughs> นะคะเออ นะแต่ว่าเราซื้อลอตเตอรี่แต่ว่ามันมันตรวจไม่ถูกนะเออมันก็จะไปเอกชน <laughs> โอเคค่ะ เอฟ ซี นะ ได้เงินไปซื้อต้นไม้แล้ว กรีดดังไม่ได้กรีดดังไม่ได้นะคะจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราอย่างงู้นนี้นะคะ เอฟ ซี เนาะ นะเราต้องตั้งสติ เวลาเราถูกหรือไม่ถูกนะคะเราก็ต้องตั้งสติ นี่แหละต้องบอกว่าถ้า เอส เอ็น ตัวลอตเตอรี่มาแล้วเจอสิบสองล้านนะ เอส เอ็น จะตั้งสติได้ไหมนะคะเออจะช็อกเลยหรือเปล่าช็อกคาเตียงหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> อ่ะโอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะท่านใดที่ถูกนะคะที่เอส เอ็น บอกนะคะอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิป เอส เอ็น ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ได้เงินไปซื้อต้นไม้แล้ว